ขณะนี้ผมยืนอยู่ หน้ากองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ ก็ จะมา เปรียบเทียบ กับ กองบัญชาการใหม่ ของตำบลนะฮะเพราะว่าที่นี่จะก่อตั้งตำบลเป็น องค์การตำบลมหาอำนาจนั่นเองนะครับ ซึ่งองค์การตำบลมหาอำนาจนั้นก่อตั้งโดยสถาบันครอบครัวนะฮะ สถาบันครอบครัวจะก่อตั้ง ตำบลมหาอำนาจเพื่อ ควบคุมประเทศเองดูแลประเทศเองบริหารประเทศเอง โดยประชาชน ทำการปกครองประเทศ แทนตัวแทน นั่นหมายความว่ายกเลิกการใช้บริการตัวแทนแล้วไม่ใช้แล้วสส ไม่ใช้แล้วพรรคการเมือง นะ ไม่มีคณะรัฐบาลแล้วกลายเป็นประชาชนสถาปนาตนเองนะเป็นประมุขฝ่ายปกครองเลย แล้วเป็นประมุขไปตลอดชีวิต แบบนี้เรียกว่ามัน เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย กันไปเลยนะฮะหมดยุคกันเลยยุคตัวแทนจบสิ้นลงแล้ว โดยตำบลนั่นเอง พลิกเปลี่ยนตัวเอง นะฮะ จากตำบลที่เป็นท้องถิ่นธรรมดาอย่างเงี้ยนะพลิกเปลี่ยนตัวเองเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจ เพื่อทำการ ปกครองประเทศด้วยตัวของประชาชนเอง ไม่ใช้ตัวแทนแล้ว ทำให้เกิดเป็นประเทศไทยตัวจริงนั่นเอง ซึ่งประเทศไทยตัวจริงนั้นจะต้องเกิด ในยุคร.10 ซึ่งเป็นยุคสกาวิไลนั่นหมายว่าเป็นยุคใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไล ใหม่หมดเลยนะร.10ยุคเมื่อถึงยุคร.10เป็นเช่นนี้นะตามลำดับนะฮะ ซึ่งพระมหากษัตริย์นั้น ประเทศไทยเขาวางลิขิตไว้แล้ว1 ถึง 9ก็ตรงมาตลอดดีครับนะพอถึงรัชกาลที่10ก็ต้องเป็นไปตามนั้นแหละครับนะ วันนี้เรามาถึงแล้วนะแล้วก็จำเป็นที่ต้องทิ้งประเทศไทยตัวปลอม นะเป็นประเทศไทยใหม่นั่นเองนะครับ นะฮะเพราะนั้นวิธีคิดนี้ก็มาจากคนแรงงานนะเพราะฉะนั้นคนแรงงานก็จะพลิก ตัวเองแล้วล่ะนะ มาเป็นผู้ปกครองตัวเองนะ คนแรงงานต้องคิดแบบนี้กันทุกๆคน ประชาชนทั้งหมดทั้ง หลายในประเทศเนี่ยคนแรงงานมีเสียงมากกว่า จำนวนเสียงมันชนะท่วมท้นอยู่แล้ว แล้วอำนาจอธิปไตยก็มีอยู่แล้วนะฮะ ทุกองค์ประกอบนี่มันครบถ้วนที่ท่านจะเป็นประเทศใหม่ได้เลย โดยพลิกสถานการณ์จาก เป็นแค่ชุมชนบ้านนอกธรรมดาอย่างเงี้ยกลายเป็นมหาอำนาจเลยเป็นกองบัญชาการได้เลย ทำไมตำบลมหาอำนาจจึงกลายเป็นกองบัญชาการได้ก็เพราะตำบลเนี่ยมันมีประมาณ 8,000 ตำบล นะฮะ 8,000 ตำบลเนี่ยเวลาเราตั้งเป็นระบบระบอบขึ้นมานะ ระบบสี่ฐานอำนาจมันจะเป็นระบบที่มาแทนระบบรัฐสภานั่นเอง มันเป็นการบริหารประเทศโดยใช้ระบบสี่ฐานอำนาจไม่ใช้ระบบรัฐสภา ไอ้ระบบสี่ฐานอำนาจนี่นะครับ ฐานอำนาจที่1เป็นฐานอำนาจมือถือนะฮะฐานอำนาจที่2เป็นฐานอำนาจของนะฮะ หมู่กลุ่มคณะ สภา อาชีพต่างๆหรือชนกลุ่มน้อยอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นฐานที่2ฐานที่3ก็จะเป็น พุทธบวชจิต เป็นชาวพุทธนี่แหละเป็นพุทธบวชจิตนะฮะทำหน้าที่อยู่ ในฐานที่3องค์กรต่างๆหน่วยงานต่างๆเพื่อพินิจพิจารณา แบบพุทธนะ ด้วยหลักมนุษยธรรมนะฮะ ส่วนฐานที่4นั้นเป็นนายกซึ่งมาจากการสอบคัดตั้งสอบทั่วประเทศเหลือ100จาก100คัดที่เหลือ10 25 25เหลือ12 12นี้ที่ส่งให้พระมหากษัตริย์ทรงวินิจฉัยเลือกด้วยพระองค์ท่านเองจาก12คน นะก็จะเป็นนายก ได้หนึ่งฐาน เป็นอย่างนี้นะฮะแล้วถ้าเกิดเป็น ตำบล ก็จะเป็น ของตำบลอย่างเงี้ยนะฮะก็จะมีเหมือนกันนะ เมื่อเรามาถึงรัชกาลที่10แล้วนะครับ บัดนี้เราก็มาถึงแล้วนะ รัชกาลที่10นะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องทิ้งประเทศไทยเก่าซึ่งเป็นประเทศไทยตัวปลอม นะแล้วสถาปนาประเทศไทยตัวจริงขึ้นได้แล้วโดยตำบลนี่เองนะเป็นผู้สถาปนาขึ้นเมื่อถึงยุครัชกาลที่10นะครับ ถึงพระมหากษัตริย์ลำดับที่10นะ ไม่เกี่ยวกับตัวพระมหากษัตริย์นะครับอันนี้เป็นลำดับที่นะลำดับที่ซึ่งคนไทยจะต้องเข้าใจแยกให้ออกแยกให้ถูกนะฮะ โดย รัชกาลที่10ท่านพระองค์ท่านก็ทรงให้ประกาศไว้แล้วนะว่าให้จะสานต่อนะครับ สืบสานต่อนะฮะของร.9นั่นเองที่มีอยู่พระมหากษัตริย์ไทยที่ทำเอาไว้ดีๆ นะฮะก็จะสืบสานต่อพระองค์ท่านไม่ต้องไปทำอะไรมากแล้วนะฮะเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ยุคใหม่ยุคสกาวิไลก็ต้องเกิดขึ้น โดยนะครับ เราก็นำหลักของร.9มาทำเป็นระบบการค้านะฮะเป็นแบบนี้นะฮะก็เป็นการค้าพอเพียงจิซึม นะ ซึ่งจะทำให้ประชาชนในแต่ละตำบลนั้นมั่งคั่งขึ้นนะครับ ไม่ได้อยู่อย่าง อดอยากแล้งแค้นกันแล้วนะฮะ หมด เวลา ความเหลื่อมล้ำสูงแล้วก็ จนตักดางทั้งประเทศ นะ เราก็จะสถาปนากันใหม่ทีนี้วิธีจัดการ สถาปนาทำอย่างไรนะที่นี่ก็ให้ตำบลนะครับ ตำบลแต่ละตำบลนั้นนะครับ ลงไม้ลงมือกันเองนะครับ ซึ่งตำบลนั้นน่ะจริง ๆ แล้วน่ะมีเงิน ค้างท่ออยู่แล้ว มีเงินอยู่ในตรงนั้นอยู่แล้ว แต่คนในตำบลนะเขาจะไม่กล้าทำนะไม่กล้าทำ มันผิดกฎหมายอะไรเขาเนี่ยนะเขาไม่กล้าทำหรอก นะ จากนั้นที่นี่ก็เลยต้องให้สถาบันครอบครัวเป็นผู้ทำนะ สถาบันครอบครัว ก็จะต้อง นึกถึงค่าแรงคนละ100,000 บาท นะ ท่านได้อยู่แล้วนะในชื่อที่ระบุว่าเป็นเจ้าบ้านได้100,000 บาทอยู่แล้วนะฮะ แล้วลูกบ้านของท่านก็จะได้คนละ25,000นะครับ เงินนี้เป็นเงินค่าแปรพักแปรพักหมายว่าแปรพัก ไม่เป็นประชาชนนกแก้วนกขุนทองแล้ว นะ ไม่เป็นทาสรับใช้ตัวแทนแล้วนะ กลายเป็น ตัวจริงอะแปรพักเลยไม่เป็นแบบเดิมอีกต่อไปละแปรพักมาเป็น คนไทยตัวจริงอะมาเป็นคนไทยตัวจริงนะแปรพักจากคนไทยตัวปลอมมาเป็นคนไทยตัวจริง ที่ปกครองตัวเองได้ให้สมกับ